ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน Oh no no แค่มีกันอย่างนี้ทุกนาทีฉันมีความหมาย
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
ครับผม ก็มากันที่ละครที่จะเริ่มต้นในคืนนี้ดีกว่านะครับหลังจากที่หลายคนนะครับได้ดูตัวอย่างหรือว่า teaser ไปบ้างแล้วนะครับและกับละครเรื่องแรงตะวันนะครับผมบอกได้เลยว่าคืนนี้แฟนๆช่อง3ห้ามพลาดละครบู๊โรแมนติกดราม่าครบรสนะครับผมของผู้จัดพี่ไก่วรายุฑนะครับโดยเรื่องนี้ก็ได้พระเอกหนุ่มป๋าดันนะครับคุณอั้มอธิชาติมาประกบคู่กับน้องนางเอกน้องใหม่นะครับน้องชิปปี้ศิรินทร์นะครับคู่กัดกันนะครับผมซึ่งในเนื้อเรื่องโดยรวมนะครับคร่าวๆว่าชิปปี้เนี่ยรับบทชื่อทานตะวันดีไซเนอร์สาวต้องกลับจากต่างประเทศหลังจากที่พี่สะใภ้เสียชีวิตนะฮะและผู้ต้องสงสัยคือพี่ชายแท้ๆของตัวเองได้คุณอั้มอธิชาตินะครับรับบทผู้หรือสุริเยนผู้ทรงอิทธิพลที่มาเพื่อแก้แค้นให้กับพี่สาวฝาแฝดที่เสียชีวิตลงไปทำให้ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันแต่ต่างจุดประสงค์แต่จุดประสงค์ในต่างกันนะครับผมจึงเกิดเป็นเรื่องราวให้ได้ทะเลาะกันและเป็นการไล่ล่านะครับแต่เรื่องราวความจริงจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกับละครเรื่องแรงตะวันคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับและบอกได้เลยว่านักแสดงสมทบเยอะแยะมากมายทั้งน้องพีทพัชระนะครับออมสุชาเดี่ยวสุยนต์พิตต้าณพัทรุงนะครับมาร่วมสรรสร้างกับละครเรื่องนี้ครับ น่าดูนี่
ตะวันด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกของน้องชิปปี้ก็เป็นเด็กที่มีความอดทนสูงมาก เราก็ต้องติดตามชมกันว่าจบเรื่องแล้วเนี่ยชิปปี้ จะเป็นยังไงบ้างเป็นกำลังใจให้กับน้องชิปปี้ด้วยนะครับ
นั่นแหละฮะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องชิปปี้นะครับผม
ติดตามกันได้แหมอ้ำก็เท่มากนะคุณอั้มอธิชาติค่ะ
คืนนี้คืนแรกนะ เท่เท่
ค่ะ คืนนี้แน่คืนแรกแล้วใช่ไหมคะ
คืนแรกเลยนะครับผมเป็นตอนแรกนะครับ